สวัสดีครับ
เอาเรื่องของสถานการณ์ สดๆร้อนๆก่อนที่เกิดขึ้นในกรุงเทพนะฮะ การก่อสร้าง รถไฟฟ้าใต้ดินสายสีม่วงใต้ เกิดอุบัติเหตุครั้งใหญ่นะฮะ แล้วเกิดหลุมลึกกลางถนนเนี่ย เขาบอกว่าเริ่มต้นเนี่ยสามสิบคูณสามสิบเมตร ลึกห้าสิบเมตรนะฮะบางท่านบอกว่านี่เป็นหลุมนะใน ในเป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นหลุมยุบแบบนี้ใหญ่ที่สุดไม่เคยมีมาก่อนแบบนี้ในโลกเลยนะฮะ ดร.โชคเคยบอกว่า เรื่องของการซื้ออสังหาริมทรัพย์ในกรุงเทพเนี่ยดร.โชคไม่คาดคิดเพราะว่าคาดว่ากรุงเทพน่าจะจมน้ำนี้มันเกี่ยวข้องกันหรือเปล่าฮะ
เอิ่มคือวันที่เราบันทึกเนี่ย ถ้าผม ฟังไม่ผิดจากข้อมูลข่าวสารก็คือว่ารู้สึกจะมีการแถลง เอ่อการสอบสวนผล เบื้องต้นการสอบสวนวันนี้หรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะวันวันที่ยี่สิบห้าเนี่ยแต่พอดีเราบันทึกเทปก่อน
อืม
ก็เลยก็เลยไม่ได้ ยังยังยังไม่สามารถคาดเดาได้แต่ประเด็น ประเด็นในความรู้สึกส่วนตัวเนี่ยเอ่อก็ก็ก็คงยังไม่ได้มองไปในประเด็นถึงความ เอ่อความไร้ไร้ซึ่งเสถียรของระบบการ จัดสร้างไอ้ตัวรถไอ้ถ้าถ้าถ้าเป็นเรื่องรถไฟใต้ดินเนี่ยนะ แต่แต่อย่างที่เมื่อกี้คุณจิระพูดไปอะผมจำได้ว่าผมก็เคยพูดมานานแล้วว่าผมเป็นคนหนึ่งที่ไม่ได้คิดว่าอยากจะลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ในกรุงเทพ
ครับ
เพราะอย่างที่ว่าเวลาเราขึ้นเครื่องบินที่สุวรรณภูมิเรามองเข้ามาเนี่ย เรามองกลับเข้ามาในในกรุงเทพอ่ะเรามันมีความรู้สึกเหมือนกับว่า เอ่อ ในสเกลสเกลจากบนฟ้ามองลงมาเนี่ยกรุงเทพมันเหมือนเมืองชายหาดมากๆอ่ะมันเหมือนกับน้ำเนี่ยมันใกล้มันมันมันอยู่ริมขอบเกินไป
อืม อืม
กับความเจริญของเรา เอ่อซึ่งตรงเนี้ยผมก็เลยอดคิดไม่ได้เคยอยากจะพูดมาทีนึงแล้วแต่ผมผมผมลืมประเด็นนี้ไปผมว่าอันนี้เนี่ยถ้าเป็นในเชิง conspiracy theory นะ
ครับ
อันนี้ฝากคุณจิระเอาไปลอง ศึกษาดูผมว่าน่าสนใจผมว่านี่คือเหตุผลหลักอันหนึ่งนะที่ทำไมไอ้ ทางด่วนที่เราจะวิ่งไปไปเพชรบุรีอ่ะเอ่อพระรามสอง
ครับครับ
ที่เราจะวิ่งจะวิ่งไปเพชรบุรีแถวนั้นเนี่ย เออซึ่งมันใช้เวลากว่าห้าสิบปีในการก่อสร้างนี่มันไม่เสร็จสักทีผมแล้วแล้วมันก็มีอุบัติเหตุทั้งหลาย
อ่ะ
ต่อเนื่องมาโดยนับครั้งไม่ถ้วนนะจะผ่านไปกี่รัฐมนตรีก็ตาม แต่ผมสันนิษฐานว่า ดินแถวนั้นน่ะ มันอาจจะไม่เหมาะกับการสร้างโครงสร้างอะไรหนักขนาดนั้นไหม
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็หมายความว่าพอคุณสร้างไปมันก็จะเจอปัญหา อ่าของการที่จะต้องเออ เขาเรียกว่าแก้ปัญหาในการที่จะทำให้เพราะเพราะเพราะไอ้ทางด่วนเนี่ยมันสร้างค่อนข้างจะยาวนะมันใช้มูลค่าเงินเยอะคราวนี้พอมันทำไปถึงจุดหนึ่งซึ่งสมัยก่อนมันอาจจะไม่มีเทคโนโลยีในการที่จะดูความเหมาะสมของที่ดินเหมือนสมัยนี้หรือสมัยนี้น้ำมันอาจจะเข้ามาลึกเกินลึกกว่าลึกกว่าเมื่อห้าสิบปีที่แล้วหรือเปล่าผมไม่ทราบ แต่มันอาจจะเป็นเหตุผลหนึ่งนะที่ทำให้โครงสร้างของชั้นดินน่ะไม่สามารถรับรับน้ำหนักโครงสร้างของทางด่วนได้หรือเปล่า ถึงทำให้ ถึงจุดหนึ่งมันก็อาจจะเกิดการยุบตัวและอะไรก็ตามที่ยังสร้างไม่เสร็จมันก็เลยตกลงมาใช่ไหม ผมผมว่าน่าสนใจนะประเด็นเนี้ยเพราะมันมันไม่น่าจะเป็นไปได้นะที่เราจะแบบเห็นความสับเพร่าของมนุษย์ นับครั้งไม่ถ้วนกับไอ้เรื่องไอ้เรื่องทางด่วนสายพระรามสองเนี่ย แต่ผมคิดว่ามันน่าจะมีความเป็นไปได้อะว่า ว่าโครงสร้างของดินตรงนั้นเพราะเพราะเพราะจุด จุดจุดตรงนั้นอะจุดของไอ้ไอ้ไอ้ทางด่วนเนี่ยจริงๆมันติดมันติด ติดบางปะ กงคือคือมันติดอ่าวไทยอะคือคือขยับไปนิดนึงก็เราก็เห็นทะเลแล้วใช่ไหมใช่ไหมผมผมก็เลยคิดว่าเอ๊ะเป็นไปได้ไหมว่าความที่ระดับน้ำมันสูงขึ้นเรื่อยๆมันก็คือมันก็ทำให้ข้างล่างเนี่ยมันทรุดลงหรือมันมันมัน มันมัน เขาเรียกว่าอะไรมันซอฟต์ลงเรื่อยๆอะมันไม่มันมีความอ่อนตัวลงเรื่อยๆ ซึ่งซึ่งซึ่งผมว่าอาจจะเป็นกรณีเดียวกันหรือเปล่ากับไอ้เรื่องไอ้เรื่องไอ้เรื่องหลุมนี้หรือเปล่าผมก็ไม่ค่อยแน่ใจแต่ผม ค่อนข้างเชื่อว่าในกรุงเทพเราอ่ะพื้นใต้ดินอ่ะมันซอฟต์ลงมันมันมีความมันมีความอ่อนยวบลงมากแน่นอนเลยถ้าถ้าปริมาณน้ำมันสูงขึ้นอย่างที่เราพูดกันในขณะที่ เรามีการก่อสร้างเพิ่มขึ้นเรื่อยๆในเมืองโดยไม่มีข้อจำกัด อ่าอย่างเงี้ยมันมันมันโดยหลักฟิสิกส์คำนวณง่ายๆผมว่ามันก็น่าจะเป็นประเด็นนะอืม
ผมผมมองอย่าง ฮ่องกงเนี่ยโอ้โห บนภูเขาตึกไปไอ้ตึกใหญ่ๆไปสร้างกันเต็มเลยเราก็เคยกลัวนะว่ามันจะรับไหวหรือเปล่าสภาพพื้นภูมิประเทศ
อ้าวมันมันไม่ใช่แต่อันนั้นก็อาจจะสร้างบนหินได้นี่ภูเขามันคือหินไง
แต่มันก็อาจจะพังลงมาได้
คือผมไม่ มัน แต่ผมว่า ไม่อะผมมีความรู้สึกว่าตราบใดถ้าฐานข้างล่างอ่ะมันแข็งแรงพอคุณจะสร้างเท่าไหร่คุณก็สร้างไปแต่ผมมีความรู้สึกว่าเกาะเกาะมันคือหิน
ครับ อ่าอ่า
ถูกไหมมันคือชั้นหินที่โผล่ขึ้นมา
อ่า
คุณจะสร้างอะไรลงไปก็ไม่น่ามีประเด็นถึงแม้เขาจะทับถมอ่าวออกไปผมก็คิดว่าเขาก็คงคำนวณแล้วว่ามันอยู่บนมันอยู่บนน้ำเพราะฉะนั้นมันมีหลักฟิสิกส์ในการคำนวณแต่อย่าลืมบ้านเราเนี่ยมันอยู่บนดินแต่น้ำอ่ะมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเข้าใจไหมมัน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 คนละกรณีกัน
อ่า อ่า ครับ
คือถ้าคุณถมออกไปผมคิดว่า เขาอาจจะคำนวณล่วงหน้าได้ว่าโอเคเรากำลังจะสร้างอยู่บนดินที่ถมไปบนน้ำนะอ่า แต่บ้านเราอย่าลืมนะผมว่าห้าหกสิบปีที่เราเราไม่ได้พูดถึงเรื่องพวกนี้จนมาเมื่อไม่กี่สิบปีนี้เองที่เราบอกว่าระดับน้ำมันสูงขึ้นมาเรื่อยๆซึ่งตรงนี้
ครับ
มันก็อาจจะเป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นมาเรื่อยๆโดยเราเพิ่งมาค้นพบหรือโดยเทคโนโลยีอะไรก็ตามผมไม่รู้แต่ผมผมเลยสันนิษฐานว่าอันเนี้ยคือเหตุผลหลักอันหนึ่งเลยนะที่ทำให้ทางด่วนพระรามสอง อ่ามีอุบัติเหตุอยู่เรื่อยแล้วไม่เสร็จสักทีเพราะมีการอาจจะต้องมีการแก้แบบหรืออาจจะต้องมีการทำอะไรบางอย่างซึ่งเราไม่รู้เหมือนกัน
ครับแต่มนุษย์ก็มีความสามารถทาง อ่าเทคโนโลยีนะฮะเมื่อก่อนนี้เราอาจจะได้ยินคำว่าสนามบินหนองงูเห่านะฮะจำมาได้โอ้ใครคนก็คัดค้านว่าจะไปสร้างได้ยังไงที่เป็นหนองนะฮะหนองน้ำแบบนั้นนะฮะแต่ว่าก็สามารถสร้างได้เพราะต้องขุดต้องปักเสาเข็มลงไปให้ลึกถึงชั้นชั้นหินชั้นใต้ดินเนี่ย ตรงนี้ก็เราอาจจะทำได้นะฮะแล้วก็นี้ล่าสุดนี่เห็นการทางพิเศษมีโครงการจะสร้าง อ่าถนนนะฮะสะพานเชื่อมจากอ่าฝั่งไปเกาะสมุยอ่ะยี่สิบกว่ากิโล นะฮะที่เมืองจีนก็นับไม่ถ้วน
ว่าคือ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  สำหรับผมมันคนละประเด็น
นะฮะ
คือถ้าเรารู้ก็กลับมาในประเด็นอย่างที่บอกจะหนองงูเห่าอะไรก็ตามเราก็ยังไม่แน่ใจว่าอีกสิบปีจากนี้หนองงูเห่าเนี่ยจะเป็นดงงูเห่าไปเลยหรือเปล่าเราก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าเพราะว่าระดับน้ำมันก็สูงขึ้นเรื่อยๆแต่ตรงนั้นน่ะก็มีความระมัดระวังอยู่แล้วถ้า
ครับ อ่า
ถ้าถ้า ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยเคยมีพระราชดำรัสของรเก้าหรือเปล่าที่เคยพูดว่าเอ๊ะเราจะไปสร้างทำไมในชื่อคือชื่อมันบอกอยู่แล้วมันเป็นหนองถูกไหมเหตุผลที่เราสร้างสนามบินแรกตรงดอนเมืองก็เพราะว่ามันเป็นดอนไงเข้าใจไหมมันเป็นจุดที่สูงกว่ามันเป็นดอน แต่ตรงหนองงูเห่ามันเป็นหนองหนองมันก็บอกอยู่แล้วมันติดน้ำไงคราวนี้เออ
ซึ่ง ปีห้าสี่เนี่ยดอนเมืองน้ำท่วมเยอะน้องว่าเห่าน้ำไม่ท่วม
ไม่ไม่ไม่อันนั้นอันนั้นเราเห็นเพราะบ้านผมเนี่ยอยู่ติดดอนเมืองเราเห็นอยู่แล้วมันเป็นมันเป็นความเห็นแก่ตัวความผิดพลาดอะไรกับการบริหารจัดการน้ำผมคิดว่ามันไม่ใช่ประเด็นมันไม่ใช่ประเด็นของคือคือปริมาณน้ำคงเยอะจริงแต่ถ้าตอนนั้นเนี่ยถ้าเราจำไม่ผิดเนี่ยมันมีเรื่องการความผิดพลาดในการกักกันน้ำ
อืม พื้นที่ อืม อ่าอ่า
ตรงไหนไม่รู้แหละ อ่าเมื่อวานผมเพิ่งไปอยุธยามาอย่างเงี้ยเราก็จะเห็นระดับน้ำขึ้นนะแต่หมายความว่าวันเนี้ยแถวแถวรังสิตอะไรอย่างเงี้ยระดับน้ำมันลงเพราะฉะนั้นมันเขาก็เขาก็จะมีการเปิดปิดประตูน้ำเป็นลำดับเพื่อระบายน้ำออกใช่ไหมล่ะ
อ่า
แต่ว่าปีห้าสี่อะผมคิดว่าไม่ใช่ปีห้าสี่เนี่ยมันคล้ายๆกับว่ามีการบริหารจัดการผิดพลาด
อืม แล้วต่อไปนี้การใช้ชีวิตในกรุงเทพ อ่าจะพอมีความมั่นใจได้
ก็ก็ก็ไม่รู้ว่าตัวใครตัวมันผมผมว่าคือหลายๆอย่างก็คือผมก็ว่าสมัยเนี้ยมันก็เห็นอยู่แล้วทุกอย่างมันตัวใครตัวมันจริงๆแล้วแต่ว่ามันจะเกิดกับเราเมื่อไหร่
หรือว่า อืม อืม
เพราะว่ามันก็อันนี้พูดเป็นครั้งที่ร้อยแล้วว่า
ครับ
เมืองหลวงที่ไหนที่คุณมีโปรเจกต์อสังหาแบบลงทุนเป็นแสนแสนล้านนะ
ครับ
อ่าหนึ่งโปรเจกต์นะเป็นหลายหลายหมื่นถึงแสนล้านแต่ว่าเวลาฝนตกหนึ่งทีเนี่ยคุณต้องมีผู้ว่ามายืนเฝ้าท่อน้ำระบายอย่างเงี้ยมันผมว่ามัน
ครับ
มันไม่ค่อยน่ามั่นใจอะไรเลยกับสถานการณ์ในระยะยาวแล้วถ้าคุณซื้ออสังหา
ครับ
คอนโด มูลค่าห้าสิบถึงร้อยล้านถึงสองร้อยล้านต่อยูนิตเนี่ย
อืม
เออผมไม่แน่ใจว่าคือคือโอเคถ้าคุณมีเงินเย็นมากๆก็อาจจะโอเคนะแต่ถ้าเรามองในเชิงการลงทุนผมมองไม่ออกเลยว่ามันจะ มันจะคืนทุนยังไงแล้วก็ ความเป็นไปได้มากเลยที่น้ำมันจะล้นจากทะเลเข้ามาสู่กรุงเทพเนี่ยผมว่ามันไม่เราไม่ต้องมองมาจาก
อ่า
เอ่อการทำนายหลักโหราศาสตร์อะไรหลายๆอย่างที่หลายๆคนพูดกันมาแล้วอะนะแต่ว่าดูจากระดับสายตาที่เรามองเห็นอย่างเงี้ยอย่างอย่างที่บอกทางด่วนพระรามสองผมว่าน่าคิดนะคือคือคืออันนั้นน่ะคือสร้างอยู่ในจุดที่มันติดทะเลจริงๆนี่โครงสร้างของดินเรามันอาจจะก็เราก็ไม่รู้อีกในเชิงหลักฟิสิกส์ตรงนั้นน่ะ
ครับ อ่า
มันก็เป็นดินทรายแน่นอนถูกไหมเพราะว่าเราเราวิ่งเราวิ่งไปเราก็จะเห็นพวกไอ้ไอ้ที่เขาทำนาเกลือใช่ไหมอืมมันอย่างเงี้ยมันก็
ครับครับ
เออความความเป็นไปได้แต่ว่าสมัยก่อนตอนเริ่มสร้างมาอาจจะคิดไม่ถึงว่ามันจะ
ครับ
soft ขนาดนี้ว่าผมไม่รู้ส่วนส่วนอีกกรณีหนึ่งที่มันมีการถล่มของรถไฟฟ้าไอ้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 ที่เราเห็นนี่ก็อันนี้ผมว่าก็ไม่รู้ แต่อาจจะเป็นกรณีเดียวกันกับความที่วันนี้ สภาพใต้พื้นผิวของกรุงเทพอ่ะ
อืม
มันอาจจะ เออ มันอาจจะอ่อน
อืม
ด้วยการซึมของน้ำเข้ามามากกว่าที่เราคิดหรือเปล่าเพราะว่าถ้ามันมีโอกาส ในการสมมุติมันมีอะไรพังทลายแบบนี้ลงมาอีกสักหนึ่งหรือสองจุดเนี่ยผมคิดว่าเป็นเรื่องใหญ่ที่กรุงเทพต้องคิดหนักแหละ
ก็ ตอนแผ่นดินไหวครั้งล่าสุดก็พบว่ากรุงเทพมี มีความสั่นสะเทือนมากกว่าปกติเพราะว่าสภาพความอ่อนของดินเนี่ยนะฮะ นะ
อ่ากันนี่ไงก็ถ้าถ้าถ้ามันมีการคำนวณแบบนั้นมาอันนี้ก็จะเป็นคำถามของผมแหละว่าทำไมช่วงหลังๆเห็นไหม โดยเฉพาะอุบัติเหตุพระรามสองเนี่ยมันเกิดขึ้นถี่กว่าเดิมอ่ะใช่ไหมสมัยก่อนสมัยเมื่อเมื่อผมเด็กๆอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่มีนะไม่ได้ยินอะไรมากมายแต่เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้อาจจะเป็นไปได้ว่าความที่ดินอ่อนแล้วรถวิ่งมากขึ้นข้างล่างใช่ไหมมันก็เกิดการสะเทือนตลอดเวลารถบรรทุกวิ่งมากขึ้นอะไรก็ตาม
อ่า อืม
แล้วก็เลยสร้างไม่เสร็จสักทีเพราะมันเป็นไปได้ยังไงทางด่วนแบบสร้างมาห้าสิบกว่าปีแล้วมันไม่เสร็จอะเพราะผมจำความได้ว่าผมไปหัวหินครั้งแรกๆผมก็เห็นมันสร้างแล้วไง
อืม อืม
วันนี้ผมไปมันก็ยังอยู่ใกล้ๆเท่าเดิมมั้งมัน
อ่ะ
<laughs> มีความรู้สึกยังไม่ได้มันไม่ไปไหน
อย่างนี้ ถ้ามีการ ลงประชามติกันย้ายเมืองหลวงดรโชคน่าจะเป็นคนที่ ลงประชามติให้ย้ายแน่นอน
โอ้มันมันคิดไม่ออกจริงๆนะไอ้ย้ายเมืองหลวงอะผมผมว่าบ้านเราเรา คือวัฒนธรรมเรามันไม่ใช่วัฒนธรรมของการเตรียมตัวล่วงหน้าเราเราเป็นวัฒนธรรมของการแก้ปัญหาเฉพาะหน้ามากกว่าคือคุณลองคิดดูคือทุกอย่างที่อยู่มาได้ทุกวันนี้มัน มันเกิดจากความบางทีอาจจะความฟลุกของเรา <laughs> ที่ ที่มันที่พอพอดีเฮ้ยมันผ่านมาได้ยังไงอันหนึงนะอีกอย่างหนึ่งก็คือก็ก็อยู่ๆมันไปอะไรอย่างเงี้ยมากกว่าแต่การที่เราจะคิดล่วงหน้าว่าวางแผนเป็นระยะยาวว่าโอเคเราจะยังไงต่ออันนี้ผมว่าแต่แต่เราก็จะเห็นสัญญาณแล้วแหละว่าเอกชนยักษ์ใหญ่เขาก็จับมือกันที่จะพัฒนาเมืองหรือพัฒนาอะไรบางอย่าง
ครับ ครับ อืม
แต่ในระบบราชการอะไรก็ตามที่มาจากระบบภาครัฐะเราเนี่ย มันเป็นไปได้ยากอ่ะเพราะว่าอย่างที่บอกทุกคนคิดจากเรื่องของเอ่อผลประโยชน์ส่วนตัวเป็นเป็นเป็นเรื่องเป็นเป็นตัวนำมันไม่ได้คิดจากแล้วนโยบายมันก็เลยไม่มีความต่อเนื่อง
ครับ แต่ถ้ามาจะมาดูพฤติกรรมของผู้นำในการรับมือกับเรื่องนี้เมื่อวานเห็นขนาดนายกรัฐมนตรีเพิ่งรับตำแหน่งอย่างเป็นทางการนะฮะออกมาไปดูสถานที่ออกไปออกมายืนแถลงเองด้วยตรงนี้เป็นบทบาทที่ถือว่าประทับใจไหมฮะ
ก็ อืมไม่รู้สิก็ก็ก็ผมว่ามันไม่ใช่เรื่องใหญ่ สำหรับนายกที่ต้องทำแต่แต่ก็ต้องยอมรับอะว่าใน ในประเทศเราหรือหรือท่านอาจจะประเมินเพราะมีคนพูดกันว่า ไอ้โครงการนี้มันเกี่ยวพันกับอดีตบริษัทของท่านหรืออะไรผมไม่รู้ท่านก็เลยต้องรีบออกมา
อืม อ่า
ออกมาก่อนมั้งผมไม่อยากจะไม่ได้ใส่ใจอะไรตรงนี้มากมายอะผมว่าไม่ใช่ประเด็นนะแล้วก็บ้านเราก็ทุกเรื่องที่มันเป็น
อ่าอ่าอ่า อ่า
เรื่องพาดหัวมันจะไปเกี่ยวข้องกับนายกหมดเลยผม
ครับ อืม
ทั้งนี้จริงๆมันก็ไม่ได้ให้ข้อมูลอะไรได้มากมายผมว่าจริงๆหลักที่ถูกต้องมันควรจะต้องเป็นเอ่อ คือคือ คือบ้านเราเนี่ยมันเป็นเรื่องพิธีการเป็นเรื่องใหญ่ไงเออเพราะฉะนั้นคนที่เป็นเบอร์หนึ่งขององค์กรที่อยู่ในส่วนงานที่มาจากราราชการเนี่ยผมว่ากว่ากว่าห้าสิบกว่าหกสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ย คือเรื่องของพิธีการ
อืม
มากกว่าการทำหน้าที่บริหาร
อืม
อ่าจริงๆเนี่ยเพราะเพราะผมอยู่ไม่ว่าจะระดับไหนก็ตามที่ที่เราเรียกว่าเป็นระดับหัวหน้าขององค์กรเนี่ยส่วนใหญ่เวลาหกสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เป็นพิธีการเช่นไปช่วยเปิดงานไป
ครับ อ่า
ไปนั่งเป็นประธานที่ประชุมไปแค่กล่าวคำเปิดงานซึ่งไอ้ไปกล่าวคำเปิดงานเนี่ยบางทีมันสิบห้านาทีนะแต่มันกินเวลาไปแล้วครึ่งวันน่ะเข้าใจไหมเพราะว่าคุณต้องไปนั่งรอพิธีเปิดรอไอ้นู่นอะไรนี่
ครับ
มันมันพิธีการของระบบราชการเรา มันไม่ได้ทำให้เบอร์หนึ่งของทุกๆส่วนงานเนี่ยมันสามารถทำงานในหน้าที่ได้
ครับ ครับ
มันเป็นเรื่องพิธีการซะเยอะ
อ่า เมื่อวานนี้ก็มีคนประทับใจบทบาทของผู้ว่ากทมนะฮะดรชัชชาติสิทธิพันธ์ก็ไปแถลงใน หลังจากเกิดเหตุครั้งนี้แถลงได้แบบกระชับตรงประเด็นแล้วก็ไม่เยินเยอะตรงนี้ก็น่าสนใจนะวิธีการสื่อสารของผู้นำองค์กรนะ
ก็ก็ อืมผมว่า อาจจะเป็นเพราะเราป่ะเราวิพากษ์เรื่องพวกนี้ไปนานแล้วแล้วเราเราเราก็พูดเรื่องว่าเอ๊ะทำไมผู้ว่าต้องออกมายืนเฝ้าท่อระบายน้ำทุกๆครั้งที่ผมว่ามันก็คงอาจต้องไปถึงบ้างอ่ะเพราะฉะนั้นเขาก็คงต้องปรับบริบทแล้วล่ะว่า
ฮะ อืม
เออมันต้องไม่ใช่เป็นการแถลงในลักษณะแบบแบบแบบขอไปที
ครับ
แบบแบบที่นักการเมืองแถลงอ่ะผมคิดว่า ทุกคนก็คงต้องตื่นตัวแล้วว่า ว่าวันนี้มันมีความคาดหวังกับบทบาทของผู้บริหาร
อืม ครับครับ
มากขึ้นผม
ครับ
ไม่รู้นี่ก็ก็ไม่ได้ไปติดตามอะไรมากมาย
ครับ ก็ถือว่านี่เป็นเรื่องราวของชีวิตคนในกทมนะต้องเตรียมตัวรับมือกับความเสี่ยงที่อาจจะเกิดขึ้นนะซึ่งเมื่อวานนี้ผมดูคลิปวิดีโออะมีรถอยู่คันหนึ่งอะสีดำอะที่ไปติดอยู่ตรงบริเวณที่ดินถล่มนะฮะตัดสินใจนะฮะ วกกลับยูเทิร์นกลับเลยขณะที่คันอื่นยังยังงงมงาหลาอยู่น่ากลัวเหมือนกันนะว่าการตัดสินใจอย่างฉับพลันเนี่ยช่วยได้เยอะ
ก็ ก็ก็นั่นแหละแล้วก็จริงๆไม่อยากพูดให้มันเกิดความตระหนกนะแต่ว่า อืมอย่างที่บอกอะแล้วลองคิดดูสิคอนโดสูงสูงที่สูงเป็นหลายๆสิบชั้นที่มันแบกน้ำหนักอยู่
อืม อ่า
เราไม่รู้ว่าข้างล่างมันจะมันจะอ่อนลงเมื่อไหร่เข้าใจนะหลักการหลักเข็มไอ้ไอ้เสาเข็มที่มันตอกลงไป
อ่า
แต่ว่าถ้าใต้เสาเข็มมันยังอ่อนลงไปได้อีกเรื่อยๆอย่างเงี้ยมันก็หลักฟิสิกส์มันก็
อืมอืม อืม
เข้าใจไหมเพราะเพราะตอนคำนวณช่วงแรกอ่ะเขาก็คิดว่า
อ่า อืม
จุดไหนมันคือจุดแข็งสุดในการ
ดินแข็งอ่า
เอ่อดินแข็งสุดใช่ไหมเขาก็ตอกลงไปแค่นั้น
ครับ
แต่อย่างที่บอกเมืองบ้านเมืองเรามันอยู่มันอยู่ติดน้ำซะจนใช่ไหมมันมันเราเราก็ไม่รู้ว่าน้ำเนี่ยมันเซาะมาข้างใต้ลึกขึ้นทุกวันทุกวันทุกวันแล้วก็ความหนักของ
ครับ
ของพื้นที่ที่มันจมลงไปทุกวันด้วยเพราะเขาก็บอกว่ากรุงเทพก็ทรุดลงทุกปีใช่ไหมปีละ
ครับ อืม
กี่มิลกี่เซนไม่รู้แหละแต่อะก็นั่นมันก็มันก็ มันก็เห็นเห็นอยู่อะว่ามัน มันจมน้ำแน่นอน
มันจะมีคนมาให้คำตอบได้ไหมฮะเอาเชิญสภาวิศวกรรมต่างๆมา
อ่ะ
มาให้ข้อมูล
<laughs> คนที่เขาเขามีอาชีพเขามีอาชีพตรงเนี้ยเขาเขาเขาก็ต้องมาพูดแหละไม่ว่าจะเหมือนตอนแผ่นดินไหวอะไรอย่างเงี้ยผมคิดว่าก็คงจะมีแต่ผมไม่แน่ใจว่า
ครับ อืมอืม
ไอ้ที่กำลังกำลังคุยกันอยู่มันมีความเป็นไปได้หรือเปล่าเพราะเราเราไม่รู้จริงแต่เราเราแค่เราแค่จินตนาการเอาว่าเออมัน
ครับ
มันน่าจะมีความเป็นไปได้
อ่าอ่า อันนี้ก็เป็นเป็นชีวิตนะฮะถือเป็นความเสี่ยงอย่างหนึ่งในชีวิตของคนไทย